ที่ไต้หวันมีไหมอาหารสิ้นคิดแบบเนี้ย
อ๋อ มี
เออมันคืออะไร
卤肉饭
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ผัดไทยภาษาจีน泰式炒河粉
เออ 泰式炒河粉ทุกคนตอนที่พี่เดวิดเนี่ยกำลังอธิบายไปนะเพชรทำอยู่สองอย่างกลืนน้ำลายท้องร้อง
อืม 炒河粉
<laughs> จริงๆโหจินตนาการแล้วแบบอยากกินจริงๆเลย
<laughs> ใช่ อืม
สวัสดีค่ะ 大家好欢迎大家观看จีนแจ่ม
สวัสดีค่ะ จีนแจ่มจ้าน
จ้า น <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับธนัธพร อนันต์ธนาเกษมหรือว่าเพชรนั่นเองนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญคนไต้หวันของเราค่ะ
สวัสดีค่ะเดวิดนะครับ
เออวันนี้ค่ะทุกคนเราก็จะยังพูดถึงเรื่องของไทยกับไต้หวันอยู่
ใช่
ใช่ ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการพูดถึงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ท่องเที่ยวอืม
เออ เหมือนแบบว่า มาไทยอยากจะชวนไปไหน ไปไต้หวันอยากจะชวนไปไหน คราวนี้มาชวนกินกันบ้าง
เออโอเค
อ่า พูดถึงเรื่องอาหารนี่โชคดีอย่างหนึ่งนะที่ตอนนี้เรากินอิ่มแล้ว <laughs> ไม่งั้นน่าจะเป็นการทำร้ายเรามาก
<laughs> เออใช่อืม
อืม อ่ะตอนนี้ใครที่กำลังหิวหิวอยู่นะคะ เพชรกับพี่เดวิดขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่ามันน่ากินมากจริงๆอ่ะเรามาเริ่มที่อาหารไทยกันก่อนดีกว่าอ่ะพี่เดวิดดูแล้วรู้เลยแน่เลย
<laughs> ต้มยำกุ้ง
ใช
เออ่
อ่าต้มยำกุ้งนั่นเอง
ต้มยำกุ้งใช่อืม
อ่าต้มยำกุ้งภาษาจีนเรียกว่า
冬阴功
ตงอินกงอืม你吃过冬阴功吗
ใช่ 我吃过冬阴功
อืม
อืม
เมื่อกี้เพชรก็ถามว่าคุณเคยกินต้มยำกุ้งไหมอืม
เดวิดก็ตอบว่าเคยครับเคยกินต้มยำกุ้งนะครับอืม
<laughs> ใช่เออก็เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเกิดถามว่าเคยไปไหม去过แล้วก็ตามด้วยสถานที่ใช่ไหม แล้วพอเป็นของกินถามว่าเคยกินไหม
อืม
แค่เปลี่ยนคำว่า去ที่แปลว่าไปเป็นคำว่า吃เนาะ
อืม
吃过แล้วก็ตามด้วยของกินนั่นเองนะคะอืมชอบไหม你喜欢冬阴功吗
อืม ชอบแบบถ้าเออปกติเดวิดจะสั่งที่แบบไม่เผ็ดเลย
อืมอืมอืม
แล้วถ้าสมมติว่าเขาทำมาไม่เผ็ดอาจจะชอบมาก <laughs> แล้วก็ไม่ใส่ผักชี
อืม อ๋อ แล้วก็ไม่ใส่ผักชีโอเค
<laughs> อืม
เพชรอยากรู้ค่ะ สมมติว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่กินเผ็ด อยากจะบอกว่าโอเค ขอไม่เผ็ดนะ ฉันไม่กินเผ็ดอ่ะภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ
อืม เดวิดจะแนะนำว่าเมื่อสั่งอาหารบอกว่า我想吃冬阴功不辣
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่กินไม่เผ็ดนะคะไม่แบบไม่กินเผ็ดอืม
อ่า อืม อืม
จำสองตัวนี้ไว้ ปูล่า
不辣
ปูล่าปูล่า
不辣ใช่
ปูล่า <laughs> อืมอ่ะตัวถัดไปนะคะ อาหารอันนี้เพชรชอบมากเลย
อ๋ออันนี้
มันมีถั่วงอกด้วยนะ
ถั่วงอก
ถั่ว
อ่ะผัดไทย
ผัดไทยเออ
เออ เออผัดไทย
ผัดไทยภาษาจีนคือ
ผัดไทยภาษาจีน泰式炒河粉
เออไทชื่อ 炒河粉อืม
อืม 炒河粉
ถ้าจะบอกว่า ผัดไทยดูน่ากินมากๆเลย
泰式炒河粉看起来很好吃น่ากินมากๆอืม
ใช่看起来ค่ะแปลว่าดูแล้วอ่า
อืม อืม
很好吃ก็คืออร่อยมาก
อร่อยมาก
ใช่ คือภาษาไทยเนี่ยมันจะมีคำว่าน่ากิน ดูน่าอร่อยใช่ไหมคะแต่ว่าภาษาจีนน่ะเขาจะต้องพูดว่าดูแล้วอร่อย
อืม อืม
แปลว่าน่ากินนั่นเอง
อืมอืมใช่
看起来很好吃
好吃ใช่
อืม พูดตอนนี้ก็อยากกินแล้วนะคะ เออ
<laughs>
ถัดไปเลย นี่ค่ะ ชื่อ
ส้มตำ
ส้มตำ
อ่า
ส้มตำภาษาจีนเรียกว่า
泰式木瓜沙拉
หมูกวาชาลาเนาะอืมเราอาจจะได้ยินคำว่าไทชื่อมาตั้งแต่คำว่าผัดไทยแล้วนะคะคำว่าไทชื่อตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงแบบแบบไทยนั่นเอง
อืม อืม อืม
ไทชื่อหมู่กวาชาลาแปลตรงตัวก็คือสลัดมะละกอแบบไทย
<laughs> แล้วมันก็กดเป็ดเออใช่
<laughs> ใช่ก็ก็จริงอ่ะต้มส้มตำมันมาจากมะละกอ
อืมอืมอืม มะละกออื
<laughs> เออ
ม อร่อยมาก
อร่อยมาก
ชอบ
แต่ก็ต้องปู่ล่าด้วยใช่ไหมสำหรับพี่เดวิด
นิดนึงนิดเดียวอย่างนี้เออ
นิดเดียวนิดเดียวเอออะไรอย่างถ้าอย่างเพชรอย่างเงี้ยเพชรกินเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยภาษาจีนพูดว่า
<laughs> อืม 小辣
เสี่ยวล่ะอืม
อืม
โอเค ถัดไปเลย นี่ค่ะ
เออกะเพราหมู ใช่ไหม
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับเออ
ไข่ดาวด้วย
ไข่ดาว
เออเออกะเพราหมูสับไข่ดาว
<laughs> กะเพราหมูไข่ดาวใช่
ภาษาจีน
打抛猪加蛋 <laughs>
<laughs> ตาเผาจูเจียตันเออ
อืม
พูดแล้วแบบ ทำลายตัวเองมากอยากกินมากเออรู้ไหมว่ากะเพราหมูสับไข่ดาวเนี่ยที่ไทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นอาหารสิ้นคิด
สิ้นคิด
รู้จักอาหารสิ้นคิดไหม หมายความว่าเหมือนแบบเวลาเราไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีอะกะเพราหมูสับไข่ดาว <laughs> ใช
อ๋อ อ๋อ่คือ
อืม
พื้นฐานคืออย่างนี้เลยถ้าอยู่ไม่มีอะไรคิดก็ไปกิน
ใช่ เออที่ไต้หวันมีไหมอาหารสิ้นคิดแบบเนี้ย
อ๋อ มี
เออมันคืออะไร
หลูโร่ฟั่น
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
คือเป็นข้าวสวยแต่ว่าข้างบนมี
อืม
มีคล้ายๆเหมือนกับข้าวขาหมูแต่ว่าเขาไม่ได้ใหญ่มากเขาเอาข้าวขาหมูมา
เออ อืม โอ
อย่างนี้แล้วก็นิดหน่อยแล้วก็โรยข้างโรยโรยหน้าข้าวสวยเลยแล้วก็ใส่น้ำจิ้มด้วยอย่างนี้
้
อ่าอร่อย <laughs> แล้วก็ใส่ไข่ด้วย
นี่ขนาดว่าอิ่มแล้วนะ <laughs> โอ้โห
<laughs> อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้ของหวาน
มะม่วงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ใช่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงภาษาจีน
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> 芒果糯米饭
เออ 芒果糯米饭ข้าวเหนียวมะม่วงดูน่ากินมาก
อืม 芒果糯米饭看起来很好吃
อืม
อืม
你吃甜的吗กินหวานไหม
กินกินหวานได้แต่กินไม่เยอะส่วนใหญ่จะไม่เลือกกินหวานแต่ว่ากินได้นะ
อืม อ๋ออ่ะถ้าสมมติว่าอยากจะถามว่าคุณกินหวานไหมภาษาจีนพูดว่า
อืม 你吃甜食吗
อ่า你吃甜食吗
อืม 甜食吗
กินของหวานไหมอืม
อืม ใช่อืม
เนี่ยเพชรเนี่ยเป็นสายของหวานเลยชอบอืม
<laughs>
อ่ะเรามาต่อที่อาหารไต้หวันกันดีกว่าค่ะทุกคนเพชรตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าแอบเห็นมามันมีของโปรดเพชรอยู่ในนั้น
โอเค
หลายอย่าง
<laughs> โอเค
มา
โอเคอันแรกก็คือนี้
ไม่รู้จักเลย
โอเค อันแรกคือเป็นจี้ไผ่
อ่า
จี้ไผ่ถ้าอยู่ที่ไทยเราสามารถได้แบบนี้ประมาณไก่ทอด
โอ
แต่ว่าไต้หวันเราจะเอาไก่หามาเป็นแผ่นใหญ่ๆ
้ อืม
แล้วก็ มีแป้งข้างนอกแล้วไปทอดเลย
กรอบกรอบ
ใช่แล้วก็แป้งอ่ะต้องแต่ละสาขาเขาจะใช้ไม่เหมือนกันแต่มีกลิ่นไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อ สูตรไม่เหมือนกันอีก
ใช่ฉะนั้นอ่ะ
อืม
คุณถ้าชอบกินไก่ ไก่ทอดเรา สามารถสั่งแผ่นใหญ่ๆได้เลยอย่างนี้อืม <laughs> แล้วก็น้ำอ่ะน้ำน้ำของไก่ก็จะอยู่ในในอยู่ใน
อืม
ไก่ทอดข้างใน กินข้างนอกมันกรอบข้างในมันนิ่มแล้วก็มีน้ำของไก่
อ๋อ น้ำ เป็นน้ำของไก่หรือน้ำจิ้มไก่หรือ
ไม่ไก่น้ำของไก่เลย
อ๋อ ไก่ อ๋อ
เออ
<laughs>
เออใช่แล้วก็ไต้หวันก็มีรูปแบบนี้ประมาณนี้ก็คือมีอาหารแล้วก็มีไก่ทอดเยอะๆเป็นไทยเลยอย่างนี้ใช่แต่ว่าเดวิดแนะนำเมื่อกี้จีไผ่
อ๋อ อืม
อืม
อยากกินอ่ะโอเคจ
<laughs> ใช่
องตั๋วไปไต้หวัน <laughs> เออ
<laughs> โอเค อ่าแล้วรูปถัดมาก็คือทุกคนไอไม่ต้องอธิบายมากเลยจริงๆเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ห้างสรรพสินค้ามีหมดเลย
ทุกที่มีแล้วแบบขายดีมาก
ใช่
นั่นก็คือ
รู้ว่าเป็นอะไรไหม
รู้เลย
<laughs> เป็นชานมไข่มุกเนาะ
เออเจน
เรียกว่าเ珍珠奶茶
อืม
อืมแล้ววันนี้อยากจะเรียนอยากจะสอนคำย่อถ้าอยู่พูดอย่างนี้
อ่า
โหยูเก่งมากยูบอกว่ายูเป็น แฟนคลับชานมไข่มุกจริงๆ อ่ะเราจะพูดคำย่อไปว่าเ珍奶
真奶
珍珠奶茶คำย่อเจนไหนเออใช่
อ๋อเจนไหน สมมติว่าไปไต้หวันใช่ไหมอยากจะสั่งชานมไข่มุกก็สามารถพูดกับเขาแบบสั้นๆได้เลยว่าเจนไหน
เออ yes
อ๋อ
อื ม
แล้วก็จะฟังดูเป็นอุ๊ยคนไต้หวันเลย
ใช่ ใช่เข้ากันมากเลยคืออยู่อยู่ไต้หวันน่าจะเขาจะถามอยู่ว่าอยู่ไต้หวันตั้งนานแล้วใช่ไหมเออทันทีเลยอย่างนี้อืม
อ๋อ อืม อุ้ยฟังแล้วอยากกินอืมอืมอืม
<laughs> โอเคแล้วชานมไข่มุกที่ไต้หวันก็มีหลายยี่ห้อ
เออ
หลายรสชาติด้วยทุกคนจะมาลองกินกัน <laughs> อืม
เออ อื ม แล้วคือแล้วคือเอ่อชานมไข่มุกที่ขายอยู่ที่ไทยอ่ะถ้ามีคำว่าไต้หวันปุ๊บจะขายดีเลย <laughs> จะแบบว่าอุ๊ยนี่มัน original ฉันต้องกินให้ได้เออพูดแล้วอยากกินเนี่ยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจบอันเนี้ยเดี๋ยวเพชรจะไปซื้อแหละเจนจูไหนชา
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> โอเค
โอเค โอเค แล้ว อาหารถัดไปคือตัวที่กลิ่นแรงนิดนึงแต่ว่าอร่อยมาก
กลิ่นแรงนิดนึง
อืม
ขอเดาได้ปะมันคือของโปรดของเพชรใช่ไหม
โปรของเพชรคือ
เออ 就是我喜欢的吗
เออใช่
รู้เลยมันคือเต้าหู้เหม็น
ถูกต้องถูกต้องคือคนไต้หวันก็ชอบกินเต้าหู้เหม็นกับทุกคนนะครับแต่ว่าเต้าหู้เหม็นเรามีสองประเภท
อืม อืม
เต้าหู้เหม็นที่เป็น steam
อ่าฮะ
อ่ากับเต้าหู้เหม็นที่เป็นทอด
อืม
เราได้วิธีแนะนำทุกคนว่าถ้าไปไต้หวันต้องกินเต้าหู้เหม็น 去台湾吃臭豆腐 อาถ้าอยู่กลัวกินเหม็นก่อนนะอยู่กินเป็ดทอดก่อน
เออ่ เออ อ่า
อ่าจะได้ไม่เหม็นมาก
อืม
แต่ว่าถ้าอยู่จัดลง advance เลย
เออฮะ
อืมกินของ steam
กินแบบนึ่ง
นึ่งๆใช
เอ่อ
เออเต้าหู้เหม็น
เฮ้ย
ไอ้ใต้กินแล้วตอนนี้รู้ปะไออยากไปไต้หวันไออยากกลับไต้หวันกินเลยอย่างนี้เออ
โอ้จริงอะ <laughs> เออเพชรขอเล่าเรื่องของเต้าหู้เหม็นก่อนคือตอนแรกอะเพชรก็ไม่เคยกินเต้าหู้เหม็นมาก่อนเลยทุกคนแต่ว่าเพชรอะไปกินครั้งแรกตอนที่อยู่จีนเพราะว่าแหวนเนี่ยแหละเป็นคนแบบว่าเฮ้ยหนีลองกินสิคือเวลาเราเดินผ่านร้านอะเราก็จะได้กลิ่นอยู่แล้วคือมันคือมันชื่อเต้าหู้เหม็นนะแต่ส่วนตัวเพชรอะรู้สึกว่ามันไม่เหม็นเพชรรู้สึกว่ามันหอมมาก
ใช่
เออได้กินแล้วแบบต้องลองอะตอนแรกอะก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยมากแต่พอได้กินเข้าไปปุ๊บอือหือ
<laughs>
ทุกคนจินตนาการนะคือกลิ่นหอมๆอะของเต้าหู้แบบกลิ่นแบบนั้นอะแล้วก็เต้าหู้กรอบๆน้ำซุปร้อนๆเข้มข้นอื้อหือทุกคน
อืม
รู้ป่ะ เพชรอยากกินมากเพชรแบบตอนนั้นน่ะ อยู่ที่จีนอะกินเต้าหู้เหม็นทุกคืนแบบห้าทุ่มแล้วดึกแล้วอะก็ออกไปซื้อเต้าหู้เหม็น
อยู่แฟนคลับเต้าหู้เหม็น
ใช่ ใช่ แบบ
<laughs>
เพชรชอบมากจริงๆโชโตฟูอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบรักที่สุด
อืม เราอ่ะ จะบอกว่าทำไมเขาเรียกว่าช่อ
เออ
คือทุกเราอ่ะคิดว่าไม่เหม็นแต่ว่าอะไรที่หอมมากเกินไปเราจะรู้สึกว่า
อืม เออ
เหม็นแล้วก็เลยเราตั้งชื่อว่าเต้าหู้เหม็นอย่างนี้เราสังว่าคนต่างชาติคนต่างชาติน่าจะแบบน่าจะคิดว่าเป็นเหม็นจริงๆแหละ
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อเออแต่
<laughs> ใช่แต่ว่าเรารู้สึกว่าคือหอมเกินไป
อืมหอมเกินไปง้นก็เรียกเขาเหม็นซะเลย
เออั ใช่อืม
อืม ทุกคนถ้ามีโอกาสนะคะอยากให้ลองมากเลยเต้าหู้เหม็น สุดยอด
โอเค
อืมอ่ะถัดไป
ไปถัดไป ถัดไปเป็น อาหารอันนี้อ่ะอยู่ข้างทางไต้หวันเลยคือเราอ่ะกินได้ง่ายมากเลยที่ตลาดไหนก็มีสุดยอดเลยอืม
อืม อืมอืม อ่ะชื่อภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้าฉางเป้าเฉียวฉาง
大肠包小肠
อ่าหมายต้าหมายความว่าใหญ่
ใหญ่
เฉียวหมายความว่าเล็ก
เล็กอืม
งั้นฉางอ่ะหมายความว่าลักษณะเป็นไส้กรอกที่เป็น โรโรอันนี้
เออ
ฉาง
เออ
อ่ะจริงแต่ว่าฉางจริงๆ พูดถึง stomach
อ่าฮะ
เป็นฉางอันนี้
อ่าฮะ
ต้าฉางเป้าเฉียวฉางเข้าไปในเออเราเรียกอาหารเรียกว่าต้าฉางเป้าเฉียวฉาง
อ๋อ โอเคท่องอันนี้ไว้เลยแล้วพอไปไต้หวันเนี่ยไปสั่งอันนี้กิน
อืม <laughs> ใช่
โอเค
อร่อยมากโอเค
อืม
ไปถัดไป
ถัดไป
อาหารถัดไปคือ beef noodle
beef noodles อืม
beef noodle อืมก็เป็น牛肉面
牛肉面
牛肉面
อือหือ
เออต้องบอกว่า ถ้าคนไทยเดวิดแนะนำไปกิน牛肉面ส่วนหนึ่งด้วยราคา เพราะว่า
อ่าฮะ
เนื้อวัวที่ไทยมันแพงจริงๆแพงจริงๆระดับหนึ่งไต้หวันอ่ะถ้าอยู่ไปตลาด
อ่าฮะ เออ อืม
กลางคืนเราจะอาจจะไม่ได้แพงมากแล้วก็ของเราก็มีรสชาติที่แบบเข้มข้นมีรสชาติเป็นเผ็ดรสชาติที่เป็นหม่าล่าด้วยหรือว่ารสชาติหลายอย่างแล้วก็
อืม
ด้วยส่วนเนื้อวัวหลายๆไม่รู้อยู่สามารถเลือกได้เลยอย่างนี้อืมอร่อยมาก
อ๋อ อันนี้ก็คือชื่อภาษาจีนว่าเหนียวโรเมียน
ต้องไปลองกิน 牛肉面ใช่อืม
ทุกคนตอนที่พี่เดวิดเนี่ยกำลังอธิบายไปนะเพชรทำอยู่สองอย่างกลืนน้ำลายท้องร้อง <laughs> จริงๆโหจินตนาการแล้วแบบอยากกินจริงๆเลยอืม
<laughs> ใช่ อืมอืม
ในตอนนี้นะคะเราก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะว่าอาหารต่างๆของไทยของไต้หวันเนี่ยมีอะไรน่ากินบ้างแล้วก็ชื่อภาษาจีนเรียกว่าอะไรนั่นเองนะคะ
อืม
อ่ะตอนนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะเจอกันใหม่ในตอนถัดไปนะคะสำหรับตอนนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ บ๊ายบาย
再见。